เรียนบุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาทุกท่าน1ในเดือนธันวาคมนี้มีอัปเดต จากงานนโยบายและแผนเป็นรายงานสรุปโครงการกิจกรรมตามแผนที่ได้ดำเนินการเสร็จแล้วจำนวน 2 โครงการกิจกรรมได้แก่ 1. อบรมสร้างแดชบอร์ดเพื่อสรุปข้อมูลด้วยโปรแกรม Power BI และ 2. การประสานความร่วมมือ และการบรรยายให้ความรู้หลักสูตร Low Code No Code ของ Mendix Academy โดยบริษัท TBN Corporation จำกัดมหาชน 2 เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 คณบดี และรองคณบดีฝ่ายวิจัย และนวัตกรรมดำเนินภารกิจบริการวิชาการร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมแม่พิมพ์ไทยนำโดยคุณวิโรจน์ สิริธนาศาสตร์ นายกสมาคม และคุณอภานุรุตมงคลบุญกิจเลขาธิการสมาคมให้ความรู้เบื้องต้นในการใช้งานเครื่องพิมพ์3มิติแก่โรงเรียนเทคนิคอัสสัมชัญนครพนมจังหวัดนครพนมรวมไปถึงเครื่องพิมพ์3มิติจำนวน2เครื่อง พร้อมด้วยอะไหล่วัสดุและซอฟต์แวร์ โดยมีคุณภรดาวิจารณ์แสงหานพร้อมคณะครูรับมอบ 3 เมื่อวันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม 2566 คณบดีได้มีโอกาส ร่วมเดินทางไปกับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล และอาจารย์ในภาควิชาเข้าร่วมงานประชุมนานาชาติ TSME ด้านวิศวกรรมเครื่องกลครั้งที่ 13 จัดโดยสมาคมวิศวกรเครื่องกลไทย และภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ณ โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์เชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อรวบรวมนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลสาขาต่างๆ เพื่อแบ่งปันความเชี่ยวชาญและสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการนี้ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาเข้ารับมอบธงเป็นเจ้าภาพจัดประชุมนานาชาติ TSMEI COME 2024 ในปีถัดไป 4 เมื่อวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2566 รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาองค์กร และหัวหน้าสำนักงานเลขานุการ พร้อมบุคลากร ในคณะเข้าร่วมงานวันสถาปนาคณะพาณิชยนาวีนานาชาติครบรอบ 17 ปีโดยมีคณบดีคณะพาณิชยนาวีนาชาติ เป็นประธานในพิธีพร้อมทั้งผู้บริหารคณาจารย์ และบุคลากรในมหาวิทยาลัยเข้าร่วมแสดงความยินดี 5 พวกเราชาวคณะได้เข้าร่วมงานโครงการผู้บริหารพบบุคลากรวิทยาเขตศรีราชาประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 ณ อาคาร 13 พลศึกษาโครงการนี้จัดภายใต้ทีมงานภาษาทั้งการแต่งกายและการประกวดแข่งขัน รองอธิการบดีวิทยาเขตศรีราชาได้กล่าวถึงแผนและผลการดำเนินงาน ตลอดจนกล่าวขอบคุณและอวยพรเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 รวมถึงการมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับบุคลากรวิทยาเขตศรีราชา ภายในงานมีการจัดภาษาในหลายมิติได้แก่พาฟังพาทอล์กพากินพาโชคและพาเพลิน 6 คณะได้ออกคำสั่งเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการวิชาการ โดยมีการเปลี่ยนแปลงผู้แทนจากหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และสารสนเทศศาสตร์ ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 จนถึงสิ้นปีการศึกษา 2566 7 ตามที่คณะกรรมการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ของคณะได้ดำเนินการจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถึง 2570 ให้มีความสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้ทำการปรับเปลี่ยนแผนยุทธศาสตร์ตามที่ได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนั้นได้ผ่านความเห็นชอบในที่ประชุมคณะกรรมการประจำคณะในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีประเด็นยุทธศาสตร์ 5 ยุทธศาสตร์รวมจำนวน 17 โครงการครับ 8 ทางมหาวิทยาลัยออกคำสั่งแต่งตั้งกรรมการในคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการดำเนินงานโครงการพิเศษของคณะเพิ่มเติมตามคำสั่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ 2982/2566 ลงวันที่ 6 ธันวาคม 2566 ให้มีผลตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2567 และมีวาระตามคำสั่งมหาวิทยาลัยเศษที่ 2456/2565 เรื่องคณะกรรมการโครงการพิเศษคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาลงวันที่ 12 ตุลาคม 2565 โดยมีสาระสำคัญของการเพิ่มเติมคือมีโครงการหลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิตสาขาวิศวกรรมระบบการผลิตดิจิทัลหลักสูตรภาษาอังกฤษเข้ามาเพิ่มเติม 9 วันที่ 25 ธันวาคม 2566 คณบดีได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการภาพผลงานศิลปะของศิลปินชั้นนำในโครงการนิทรรศการศิลปะผลงานของอาจารย์และศิลปินที่มีชื่อเสียงเพื่อโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ร่วมกับภาควิชากรรมศาสตร์ คณะเกษตร ในการนี้ทางคณะเราได้รับมอบเกียรติบัตรสำหรับการสนับสนุนโครงการดังกล่าวด้วยครับ 10 คณบดีและผู้บริหารตลอดจนบุคลากรทุกท่านมีอัปเดตข่าวกิจกรรมมาเรียนให้ทุกท่านทราบในช่องทางดังนี้ครับ เว็บไซต์คณะ Facebook คณะ และ Facebook Group คณะ 11 เรื่องจากที่ประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคลครั้งที่ 11/2566 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลาประมาณ 9:30 น.ณ ห้องนนทรีศรีราชาชั้น 2 อาคาร 1 บริการวิทยาการมีหลายประเด็นความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับคณะได้แก่ ประธานแจ้งเพื่อทราบเกี่ยวกับประกันกลุ่มของมหาวิทยาลัยที่จะหมดับประมาณกลางเดือนมกราคม 2567 ซึ่งอาจมีราคาสูงขึ้น เนื่องจากมีการเคลมประกันมากขึ้น วาระสืบเนื่องเกี่ยวกับก.การรายงานจำนวนบุคลากรวิทยาเขตศรีราชาประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2566 และข.การรายงานจำนวนบุคลากรวิทยาเขตศรีราชาที่ใด รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ 12 เรื่องจากที่ประชุมคณะกรรมการประจำวิทยาเขตครั้งที่ 12/2566 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมนนทรีศรีราชาชั้น 2 อาคาร 1 บริการวิทยาการมีหลายประเด็นความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับคณะได้แก่ เรื่องแจ้งเพื่อทราบถึงการดำเนินการด้านการจัดการพลังงานของวิทยาเขตศรีราชา เรื่องแจ้งเพื่อทราบถึงร่างประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กบม.ได้แก่ข้อบังคับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าด้วยการใช้เครื่องหมายรับรองมาตร หานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุสแตนดาร์ดพุทธศักราช 2566 ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเบิกค่าใช้จ่าย ในการเดินทางไปปฏิบัติงานประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมการจัดประชุมในประเทศและในต่างประเทศประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินประเภทต่างๆจากเงินรายได้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำงบประมาณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีบัญชีพุทธศักราช 2568 ประกาศสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรื่องนโยบายหลักเกณฑ์และวิธีการรับนิสิตเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2567 ปฏิทินการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ปีการศึกษา 2567 กรรมการแจ้งให้ที่ประชุมทราบเรื่องการขออนุมัติปรับปรุงหลักสูตร วิศวกรรมศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาการรัฐการวิศวกรรม และเทคโนโลยีฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2565 กรรมการแจ้งให้ที่ประชุมทราบเรื่องการรายงานผลการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้ของผู้ได้รับทุนโครงการทุน สนับสนุนนวัตกรรมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ประจำปีงบประมาณ 2566 กรรมการแจ้งให้ที่ประชุมทราบเกี่ยวกับโครงการค่ายเปิดใจ มหาวิทยาลัยวิวเขาสแคมป์เรื่องเพื่อพิจารณาการจัดสรรการสนับสนุนค่าใช้จ่ายรายเดือนนิสิตทุนการศึกษาอาเซียน 6 รุ่นที่ 2 13 เรื่องจากที่ประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยครั้งที่ 12/2566 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 มีหลายประเด็นความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับคณะได้แก่ เรื่องที่เลขานุการแจ้งเพื่อทราบเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 เรื่องการกำกับติดตาม และเร่งรัด การดำเนินโครงการของภาครัฐ การเลื่อนวันหยุดชดเชยวันหยุดราชการประจำปี 2566 และการกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษ ประจำปี 2567 รับทราบมติสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการประชุมครั้งที่ 11/2566 ปฏิทินการประชุมและกิจกรรมสำคัญประจำปีพุทธศักราช 2567 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องสืบเนื่องเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับร่าง ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปปฏิบัติงาน ร่าง ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการเบิกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมการจัดประชุมในประเทศและในต่างประเทศ ร่าง ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องหลักเกณฑ์ และอัตราการจ่ายเงินประเภทต่างๆ จากเงินรายได้ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พิจารณา ร่าง ข้อบังคับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าด้วยการใช้เครื่องหมายรับรองมาตรฐานมหาวิ ทยาลัยเกษตรศาสตร์คุสแตนดาร์ดพุทธศักราช 2566 พิจารณา ร่าง ประกาศมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องหลักเกณฑ์ และวิธีการจัดทำงบประมาณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีบัญชีพุทธศักราช 2568 พิจารณา ร่าง ประกาศสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องนโยบายหลักเกณฑ์ และวิธีการรับนิสิตพิการเข้าศึกษา ในระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2567 พิจารณาการขออนุมัติ ร่าง ปฏิทินการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปีการศึกษา 2567 พิจารณา ร่าง ประกาศคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการสรรหาและคัดเลือกพนักงานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กลุ่มวิชา การประเภทนักวิจัยกลุ่มวิชาชีพกลุ่มอำนวยการและเชี่ยวชาญเฉพาะและกลุ่มบริการ พิจารณาการกำหนดบัญชีค่าจ้างขั้นสูงพนักงานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จึงเรียนมาเพื่อทราบ